สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ ที่ติดตามช่องวันดีๆ วันนี้แอดก็มีสาระเกี่ยวกับการล้างซวยด้วยตัวเองนะคะ การล้างอาถรรพ์นะคะ สิ่งใดที่ติดขัดให้หมดสิ้นไปนะคะ ภูตผีปีศาจวิญญาณร้ายที่สิ่งไม่ดีที่เกาะติดตามตัวเรามาก็หายไปนะคะ สำหรับใครที่ยังไม่ทำนะคะ วันนี้ที่ไม่เห็นคลิปก็ตอนนี้ยังทันนะคะ ถึงก่อนเที่ยงคืนนะคะ ให้ทำน้ำมนต์ล้างซวยด้วยตัวเองนะคะ โดยการนำน้ำใส่ขันนะคะ หรือภาชนะเป็นถ้วยก็ได้นะคะ ให้จุดเทียนนะคะ แล้วก็ให้หาเหรียญปู่เวสสุวรรณนะคะ ลงไปใครจะโรยดอกมะลิก็ได้นะคะ แล้วก็ให้จุดเทียนนะคะ ให้ตั้งตามนี้เลยนะคะ แล้วก็ให้กล่าวอัญเชิญนะคะ ปู่เวสสุวรรณนะคะ โย อุภันเต วิทิตวานะ มัชเฌ มันตา นะลิมปะติ ตัง พรูมิ มหาปุริโส โสธะ สิพพะ นิมัจจะคา เวสสะ วัณโณ มะเหสักโข ยักขะราชา มะหิทธิโก ตังปูชนาวะ เสเนวะ โสมัง รักขะตุ สัพพะทา อันตะราโย จะ นัสสันตุ ปาปัคคะโห จุปัททะโว วัฑฒะตังโข มะมัง ลาโภ สะทาโสตถี ภะวันตุเม หลังจากนั้นก็ให้กล่าวบูชาท้าวจตุโลกบาลทั้งสี่นะคะ ปุริมัง ทิสัง ธะตะรัฏโฐ กุเวโร อุตตะรัง ทิสัง จัตตาโร เต มหาราชา สะมันตา จะตุโรทิสา ทัพทัฬหามานะ อัฏฐังสุ สะทาโสตถิง กะโรนตุโน ขอองค์ท้าวจตุโลกบาลทั้งสี่ ตลอดจนถึงองค์ปู่เวสสุวรรณ ลงมาปลุกเสกน้ำมนต์นี้ ขันนี้ และจงปัดเป่าสิ่งชั่วร้ายให้ออกไปจากตน จากตัวข้าพเจ้า ข้าพเจ้าชื่อ บอกชื่อนามสกุลนะคะ วันเดือนปีเกิด และครอบครัว ขอท้าวจตุโลกบาล ตลอดจนถึงองค์ปู่เวสสุวรรณ จงประทานพร อำนาจบารมี อำนาจเมตตา อำนาจเสน่หา อำนาจยศถาบรรดาศักดิ์ โภคทรัพย์มหาสมบัติทั้งปวง โชคเงินสด ให้แก่ข้าพเจ้าตั้งแต่วันนี้ ยามนี้ เวลานี้ วินาทีนี้เป็นต้นไปด้วยเถิดนะคะ แล้วก็ให้อธิษฐานสิ่งดีๆ เสร็จก็ให้ดับเทียนโดยเอาเทียนจุ่มลงไปในน้ำมนต์นะคะ หลังจากนั้นนะคะ ก็ให้เพื่อนๆนำน้ำมนต์นะคะ ไปอาบ การไปอาบน้ำมนต์นะคะ ในห้องน้ำ ให้หันหน้าไปทางทิศตะวันตกนะคะ แล้วก็ให้คว่ำขันอาบนะคะ เลย ก็เป็นอันเสร็จพิธีนะคะ สิ่งดีๆก็จะเข้ามาหาเรานะคะ สิ่งไม่ดีก็จะมลายหายสิ้นไปนะคะ ใครที่ดวงตกดวงแย่ดวงไม่ดีนะคะ ก็ให้ลองทำวิธีนี้ดูนะคะ เพราะว่าวันนี้เป็นฤกษ์ดีนะคะ พรุ่งนี้ก็จะเป็นพระเกศ ดาวพระเกศย้ายนะคะ ก็จะมีการสวดบูชาดาวพระเกศนะคะ ขอโชคขอลาภอีกวิธีหนึ่งนะคะ ส่วนรายละเอียดของคาถานะคะ แล้วก็คำกล่าวแอดจะลงไว้ใต้คลิปนะคะ ยังไงเพื่อนๆก็กดดูได้นะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ แอดก็มีสาระดีๆมาฝากเพื่อนๆเพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่ติดตามรับชมนะคะ สวัสดีค่ะ